สวัสดีครับพบกับช่องBanBan OnTour นะครับวันนี้ครับมา ดูวัวครับท่ามกลาง อุณหภูมินะครับ42องศานะครับพี่น้องครับโอ้โหวันนี้ครับ เมื่อวานยัง อากาศครึ้มๆเพราะว่าฝนตกที่อื่นครับ แต่ครึ้มที่เรานะครับวันนี้นะครับก็จะมาดูครับต่อ นะครับน้ำ ที่จะใส่หญ้านะครับหลังจากการตัดแล้วพี่น้องครับนี่ วันนี้จะมาใส่ สปริงเกอร์ นะครับ ลากมานะครับ ก็ ใส่น้ำใส่นะครับ ให้มันไหลมาเรื่อยๆนี่ครับ เพราะว่าเปิด แบบ ไม่เปิดแรงครับพี่น้อง ว่ากลัว สายมันหลุดเนาะ นะครับ ก็ใส่ระบบ น้ำ นะครับต่อจาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับ ดูก่อนครับ ว่าไงเพราะว่าวันนี้ นะครับยังไม่ได้ตัดให้กินตัดแต่เมื่อวานแล้วครับนี่ครับตัดแค่นี้ก็กินได้2วันครับพี่น้องวัว3ตัว นะครับ นี่ครับ เพราะว่าไม่ได้เปิด แรง นะครับ ดูต้องไปย้ำตรง สปริงเกอร์นะครับ จะทำการเปลี่ยน หัวสปริงเกอร์ก่อนครับพี่น้องครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
นี่ครับ ผมใช้ แบบนี้นะครับที่ หัวแบบนี้เลยนะครับง่ายดีครับไม่ต้องมีสายรัดครับนี่รัดในตัวนะครับอันนี้ก็สายยางบางๆนะครับ นี่ประมาณ16มิลครับพี่น้อง ถ้าบอกไม่ผิดนะครับประมาณ16มิลครับตรงนี้เนาะ ครับเพราะนั้นเนี่ยก็ง่ายๆครับใช้แรงดันน้อยๆครับไม่ต้องติดกาวเปิดค่อยๆครับโซลาร์เซลล์นะครับก็ได้ครับเดี๋ยวต่อกันก่อนนะครับ ครับก็ต่อเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ หญ้าประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องใส่น้ำแล้วครับรอตัดไปเรื่อยครับพี่น้อง ได้หลายวันเลยนะครับ นี่ก็เริ่มใส่ใหม่นะครับ ให้มันหยดไปเรื่อยครับ ไม่ต้องถึงขั้นสปริงเกอร์หมุนครับ คือเอาเนี้ยไปเรื่อยเลยครับ นี่ครับหยดแต่ละเสาละเสาไปครับพี่น้อง ให้มันซึมไปเรื่อยครับ นี่ครับ ให้ไหลมานะครับ วันนี้มันแห้งจัดพี่น้องครับ นี่ ครับก็เดี๋ยวค่อยขยับมาเรื่อยๆครับเพราะใช้สายยางครึ่งหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับมาแล้วน้ำใช้วิธีหยดนี้เลยครับเพราะว่าเราแบ่งไปหลายทางนะครับ ทั้งเข้าบ่อทั้ง มาเข้าทางนี้นะครับแล้วก็คอกวัวแล้วก็บ่อเลี้ยงปลานะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งก็จะงอกมาแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับก็ กินอิ่มเรียบร้อยนะครับก็ แดดร้อนครับ กิน หญ้า นะครับ แล้วก็กินฟางตอนเช้าออกไปข้างนอกนะครับ นี่นะครับ แดดร้อนจัดนะครับ40 42องศาครับ อยู่ไม่ได้วัวนะครับ ดูบ่อปลากันพี่น้องครับนี่ครับผมก็เลย ทำบ่อปลาเข้ามานะครับ แบ่งทางบ่อปลาด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่คือปิดเมื่อกี้นะครับ ปลา นี่ครับเลี้ยงวัว วัวราคาถูกก็ เลี้ยงปลาไปก่อนครับพี่น้องนี่ครับแบบธรรมชาติครับง่ายๆครับ ปลาหมอยักษ์แล้วก็ปลาทับทิมแล้วก็ปลาดุกนะครับ นี่ครับก็มานี้ครับสร้างรายได้นะครับ ดีปล่อยพื้นที่ ทิ้งไว้ครับเพราะเรามีระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นประโยชน์ครับพี่น้องครับ เนาะแดดร้อนจัดเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ40 42 องศา นะครับ หญ้าก็ตายหมดตามทุ่งนานะครับ วัวก็ ออกไปตามทุ่งนาก็กินเศษฟาง เศษหญ้าแห้งครับ นี่ครับก็ อยู่อย่างนี้นะครับทั้งวันไม่ออกไปแล้วครับออกตอนเช้าถึงแค่9 โมงก็เอาเข้าคืนนะครับ นี้นะครับ นี่ นะครับ นะครับ นี่ก็นอนแล้วกินอิ่มแล้วครับหญ้าผสมกับฟาง แค่นี้ก็พอแล้วพี่น้องครับ เลี้ยงง่ายๆนะครับ เราต้องเอาอะไรมาประยุกต์ใช้นะครับ กินหญ้าเป็นคันรถยังไม่อ้วนเลยครับพี่น้องนี่ กินฟางนะครับ กินหญ้าผสมกันแล้วก็เกลือแร่ขาดไม่ได้ครับน่าเห็นไหมครับเรียกกันหมดแล้วครับพี่น้องจะได้มาเปลี่ยนนะครับ2 เดือนแล้วก้อนนี้นะครับตัวหนึ่งนั่นอีกก้อนหนึ่งนะครับ แล้วน้ำขาดไม่ได้นะครับ นี่ครับระบบการเลี้ยงวัวแบบบ้านๆแต่เอาระบบฟางมาแบบฟาร์มมาจัดระบบของเรา นะครับประยุกต์ใช้ตามฟาร์มใหญ่ๆครับเห็นไหมพี่น้องครับเราไม่ต้องไปตัดหญ้าครับเขามีแปลงหญ้าครับเขาตัดเป็นบางเวลาบางช่วงให้กินพวกสีเขียวแล้วก็กินฟางนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็เอามาประยุกต์ใช้นะครับลงทุนไม่เยอะนะครับ ขอให้มีระบบน้ำที่ดีเราก็ปลูกได้ส่วนพี่น้องไม่มีพื้นที่นะครับเราก็ประยุกต์ใช้นะครับเป็น เกี่ยวหญ้าผสมฟางนะครับถ้ามีเวลาก็ออกไปเกี่ยวหญ้าข้างนอกครับแต่ตรงนี้ หญ้าไม่มีแล้วนะครับก็เลี้ยงเยอะไม่ได้ครับบ้านเราไม่มีพื้นที่การปลูกหญ้านะครับถ้ามีปลูกหญ้า ไม่ต้องกลัวครับวัว100 ตัวก็ใช้แค่2 ไร่ก็พอนะครับ อันนี้เราใช้3 ตัวก็ พื้นที่ ประมาณ 20 ตารางวาแค่นั้นเองนะครับไม่ถึงด้วยครับก็ปลูกได้นะครับใช้พื้นที่นะครับ ไม่ปลูกแล้วพืชผักนะครับก็ปลูกหญ้าก่อนนะครับเอาวัวไว้ก่อนครับตอนนี้ผักก็แพงนะครับไปตลาดไม่มีผักเลย มันแล้งเงี้ยครับตายหมดนะครับพี่น้อง ตอนนี้ต้องพึ่งพาตัวเองแล้วครับภัยแล้งขนาดนี้นะครับ10 ปีนะครับ ไม่เคยเจอครับ นี่ทิ้งฝนทิ้งช่วงระยะขนาดนี้นะครับไม่เคยเจอเลยครับนี่เพิ่งเคยเจอปีนี้2567นี่แหละครับเริ่มต้นแล้วนะครับพี่น้องครับ เราต้องปรับตัวให้ได้นะครับยิ่งปีหน้าเขาบอกว่าแล้งกว่านี้อีกนะครับเราต้องปรับตัวได้แล้วก็ประยุกต์เอาอะไรมาใช้นะครับ เพื่อที่จะปรับตัวเข้าภูมิอากาศร้อนแบบนี้นะครับแล้วก็การทำนาก็จะลำบากมากขึ้นพี่น้องข้าวก็แพงนะครับ ข้าวก็เริ่มแพงแล้วพี่น้องนะนานี้ครับเกี่ยวข้าวนาปรังนะครับหมดแล้วนาปีรอทำนะครับไม่มี ทีท่าจะฝนเลยครับบางพื้นที่ก็ฝนนะครับแต่ในโซนบ้านผมไม่ฝนเลยครับเมื่อปีที่แล้วนะครับนี่ต้นเดือนพฤษภาแล้ว รถแทรกเตอร์รถไถนาก็ลงนาแล้วครับฝนตกตั้งแต่สงกรานต์แต่นี้ครับไม่มีเสียงรถไถนารถแทรกเตอร์เลยนะครับไม่รู้จะเป็นยังไงต่อครับพี่น้องครับ ว่าอากาศแบบนี้นะครับ นี่ครับ ต่อให้ข้าวราคาแพงถ้าอากาศนี้ก็ทำนาไม่ได้นะครับ ของผมใช้นะครับโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ นาแค่4 ไร่พี่น้องนะครับปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์เลยแต่ถ้าปล่อยน้ำ มากๆก็ไม่ดีถ้าเข้าตายอีกครับพี่น้องอากาศมันไม่ได้ครับนี่ครับปัญหาการเป็นชาวนานี่แหละครับ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับ อนาคตข้างหน้าไม่รู้เป็นไงวันนี้ต้องทำดีที่สุดครับพี่น้องครับนี่นะครับ ก็ มาเล่าคุยสู่กันฟังนะพี่น้องครับไม่รู้จะทำอะไรครับเลี้ยงวัวบ้านว่างก็มาดูวัวครับเช้าเอาวัวออกจากคอกเที่ยงครับ ก็มาให้ฟางครับเช้า เที่ยงเย็นนะครับแค่นั้นเองสามเวลาอยู่ในคอกนะครับแล้วส่วนใหญ่ที่ออกไปข้างนอกก็คือให้มันยืดเส้นยืดสายนะครับให้มันเดินนะครับ ว่าดูความปกติดูความปกติของวัวด้วยอยู่ในคอกเดินไม่ได้ไกลนะครับเดินวนแต่ละนี้เราเดินนอกดูความผิดปกติของวัวว่าปกติไหมนะครับ แล้วมันดูเขาหน้าร้อนนะครับเขาต้องกินน้ำเยอะครับพี่น้องครับ เนาะครับผม วันนี้นะครับก็มาเล่าสู่กันฟังกับพี่น้อง FC นะครับทุกท่านนะครับมีความรู้แลกเปลี่ยนช่วงหน้าแล้งการเลี้ยงวัวนะครับ ทำยังไงนะครับมาพูดคุยกันได้ครับผมยินดี นำแนวทางของท่านมาปรับประยุกต์ใช้แต่ละคนเลี้ยงวัวไม่เหมือนกันครับไม่มีการตายตัวนะพี่น้องครับ ครับรับชมคลิปนี้แล้วครับผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวทุกท่านทั้งชาวไร่ชาวนาทุกท่านเลยที่เป็นเกษตรกรนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนทั่วประเทศไทยครับรับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ